สวัสดีครับทุกท่านวันนี้นะครับผมนายช่างสวนผักนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาทุกท่านนะครับไปดู ระบบน้ำนะครับมินิสปริงเกอร์นะครับที่ผมได้ติดตั้งไว้เมื่อวานนะครับ เมื่อวานก็ มีทำงานหลายอย่างนะครับ ก็ต่อไฟ ปิงปองนะครับ ไฟ ดวงเล็กๆครับที่เอาไว้ ติดตรงหน้าสวนนะครับ ให้สวยงามนะครับก็มือก็ โดนมีดบาด เยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็ไปต่อน้ำด้วยก็ มือที่โดนมีดบาดก็โดนน้ำอีกครับยังแสบๆร้อนๆอยู่ครับตอนนี้นะครับ เมื่อวานเนี่ยผมก็เดิน มินิสปริงเกอร์นะครับโดยใช้ท่อท่อ พี อี นะครับ แล้วก็ตัวมินิสปริงเกอร์ตัวเล็กๆนะครับ เพื่อที่จะให้น้ำให้กับ ตัวก้า ต้นกล้านะครับ แล้วก็ในตัวต้นผักนะครับที่เอาไว้ใส่ ถุงนะครับ เพราะว่า ถ้าเรารด ด้วยสายยางเนี่ยมันจะช้านะครับกินเวลานานนะครับเราก็เดินระบบท่อน้ำให้ดีนะครับ แล้วก็จะได้ประหยัดน้ำแล้วก็ประหยัดแรงนะครับ งั้นเดี๋ยว ผมจะพาทุกท่านไป ไปดูกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างนะตอนเช้านี้ผมก็ได้ลอง test ดูละนะก็ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ เดี๋ยวไปดูกันเลยครับ นะครับวันนี้เป็น ระบบน้ำที่เรา ที่ผมติดตั้งไว้นะครับ ก็เพื่อ ลดไอตัวต้น ที่ผักที่เราใส่ถุงนะครับ ก็ ผลเป็นที่น่าพอใจนะครับ ก็ น้ำก็แรงพอสมควรครับ ก็ทั่วถึงนะครับ บางหัวที่ไม่ออกเนี่ยจะมีตัวตัวไอตัวเศษ วัสดุนะครับไอ้อุดตันนะครับ เดี๋ยวเราค่อยแก้ไขนะครับ นี่เป็นมินิสปริงเกอร์เล็กๆนะครับ ครับ อันนี้เป็นไอตัวมินิสปริงเกอร์นะครับ ดูนะครับ ตัวเล็กๆตัวนี้นะครับ ก็สามารถทำให้ เราประหยัดเวลานะเปิดแค่นี้ครับเป็นช่วงๆนะครับ ไม่ต้องเปิดนานนะครับ ก็ใช้เวลาลดประมาณสักสอง สองนาทีต่อครั้งนะครับ ก็สามารถให้เรา ลดระยะเวลาในการให้น้ำ ต้นผักได้นะครับ เป็นยังไงบ้างครับไอตัวระบบ น้ำที่ผมได้เดินไว้นะครับ เป็นระบบ มินิสปริงเกอร์นะครับ ถ้าใครสนใจนะครับ หรือว่าอยากจะรู้ว่าเป็นยังไงก็สามารถ สอบถามมาได้นะครับ แล้วก็จะผมจะได้ให้คำปรึกษาได้นะครับในการติดตั้งนะครับ ถ้ายังไงคลิปต่อไปนะครับ เดี๋ยวผมจะ อาจจะทำระบบน้ำไอตัว เรา control ด้วย มือถือนะครับ เดี๋ยวผมซื้ออุปกรณ์มาละ เดี๋ยวซื้อมานานแล้วครับ เป็นปีละยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ คราวนี้ จะได้ติดตั้งแล้วครับ เดี๋ยวยังไงถ้าผม ติดตั้งเนี่ยก็จะ ถ่ายคลิปเอาไว้ให้ดูนะครับ ก็ ถ้าทุกคนนะครับอชอบนะครับ ก็ช่วยกดไลค์กดแชร์นะครับเป็นกำลังใจให้ผมเพื่อทำคลิปต่อๆไปนะครับ ขอบคุณมากครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ